สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาก็มาพบกั๋นกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอังคารตี้ 27 กันยายน 2565 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 52 มิลลิเมตร ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดภาคเหนือตะวานี้ อุณหภูมิอยู่ในช่วง 29 ถึง 33 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 32.6 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้ก่อนเจ้า ร่องมรสุมก๋ำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตี้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีก๋ำลังแรงขึ้น ลักษณะจาอี้เจ้า จะเยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นตี้ลาดเชิงเขา ใก้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ตวยเจ้า สำหรับพายุไต้ฝุ่นโนรู บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันตี้ 28 กันยายน 2565 และจะอ่อนกำลังลงเป๋นพายุโซนร้อน และพายุดีเปรสชันต๋ามลำดับ โดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทย ในวันตี้ 29 กันยายน 2565 ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตี้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีก๋ำลังแรงขึ้น ส่งผลหื้อในช่วงวันตี้ 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม 2565 มีฝนตกหนักหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักมาก กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยพื้นที่ภาคเหนือของเฮาจะได้รับผลกระทบในช่วงวันตี้ 29 ถึง 30 กันยายน 2565 ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่วงนี้ไว้ตวยนะเจ้า เฮามาดูรายงานก๋านคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ทางด้านภาคเหนือตอนบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำพูน และลำปาง อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคเหนือต๋อนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ ภาคเหนือของเฮายังคงมีฝนตกในหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจทำหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตวยเจ้า และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทร 053277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน